นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่ทำแล้วรู้สึกว่ากินหรอยมากเลยนะ แกงป่าหมูใส่ลอกอค่ะ ลอกอหรือว่ามะละกอนะ หลายๆ ที่ก็อาจจะเรียกแตกต่างกันไปนะ ซึ่งวันนี้เราจะเอาลอกอเนี่ยมาแกงใส่หมูค่ะ แบบหรอยๆ เลยนะ หมูที่ตำใช้วันนี้เป็นหมูสันคอค่ะ หมูในส่วนของสันคอเนี่ยมันจะมีมันแทรก มันก็เลยทำให้หมูเนี่ยจะมีความนุ่มขึ้นนะ แต่วันนี้ตำจะเอาหมูสันคอเนี่ยไปย่างก่อน เพื่อให้มันมีความหอมก่อนค่ะ พอเราย่างหมูเสร็จแล้วเนี่ย ตำก็จะเอาหมูไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เลยนะ เล็กบางๆ มันจะได้ดูน่ากินนะ แล้วก็ไปล้างลอกอ วันนี้ลอกอซื้อมาจากตลาดแบบที่เขาสับไว้แล้วเลยค่ะ แกงของเราก็จะใส่เป็นใบกะเพรานะ วันนี้นะ เราจะออกแนวแกงป่านะ มันก็จะมีความเผ็ดหอมๆ ร้อนๆ นิดนึงนะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลงมือแกงกันเลยจ้า เราก็จะใส่น้ำหน้อยนึง แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ พริกแกงที่ใช้วันนี้ใช้เป็นพริกแกงเผ็ด พริกแกงป่าเลยค่ะ มันจะมีความหอมของมันโดยเฉพาะเลยนะ ทีนี้เพราะว่าเราคั่วพริกแกงจนว่ามันหอมได้ที่แล้วนะ เราก็จะตามลงไปด้วยหมูที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เมื่อกี้ลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเราใส่หมูลงไปแล้วเนี่ย เราก็ผัดหมูกับพริกแกงเนี่ยให้มันเข้ากันอีกทีหนึ่งนะ ทีนี้เพราะว่าหมูมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกับพริกแกงเรียบร้อยแล้วนะ เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ใช้น้ำเปล่าเติมลงไปหน้อยนึง ก็ไม่น้อยนะ เติมพอให้มันท่วมหมูเลยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้ให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่ง พอมันเดือดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาลอกอของเรามาใส่เลยค่ะ ใส่ลอกอลงไป คนไปคนมาให้ลอกอมันดูว่าสุก แล้วก็มันเริ่มใสขึ้นนะ แสดงว่ามันเริ่มสุกแล้ว พอแล้วว่าลอกอเริ่มใสๆ สักหน้อยหนึ่ง เราก็ใส่ใบกะเพราของเราลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ลองชิมรสตัวเองดูนะ ชอบเค็มเติมเค็ม ชอบหวานเติมหวานค่ะ หรอยแล้วเราก็เติมใบกะเพราของเราลงไปเลยจ้า ใบกะเพราหอมๆ นะ พอยิ่งใส่เติมใบกะเพราลงไปนะ มันจะทำให้สีสันยิ่งสวย แล้วก็ทำให้รสชาติน่ากินขึ้น แล้วก็พริกแกงก็จะมีความหอมขึ้นมาอีกค่ะ แค่นี้ได้แล้ว แกงหมูใส่ลอกอของเรามื้อนี้นะ หรอยๆ กันเลยจ้า